แปลกใจ
นะครับ น้องยีหลามาฮอดแล้วนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ทีมงานของเฮาหลายๆท่านหลายๆคนสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เอาอันนี้สามมาขึ้นวงใหญ่เลยดิ
โทรศัพท์ผมนี่นี่ซื้อมา
เอาอีหลาเพิ่งมาฮอดนั่นบ่ล่ะเนี่ยอีหลาเพิ่งมาฮอดเนาะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเพิ่งมาถึง
วันหมักทุเรียน
พอลุงพอลุงอันน้องมาฮอดแล้วพอลุง
พุทธเจ้าเป็นแผลพ่อลุง
เจ้าตัวเอ้า
เตะปาก
อุ้ย
สิว่าเอิญพ่อลุงอย่างละคะ
เสียวางได้สั่น
โต๊ะยืมแค่ขาพุ่น
เอา
พุ่นโลกขาสันอยู่พุ่นจ้าพุ่นมองนี่ค่ะ มาแล้ว
มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับ ไม่มันอะไรมาเปิดเพลงใส่กันอีกเนาะบัดนี้
สร้างออดิโอ
เอาฝาก เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับโอ้โห โอ้ยเนาะ จากแนวใดเราเปิดเพลงใส่กันบาทนี่
เอาลีลงได้เบากันว่าได้ยิน
บอกกันบ่ได้ยิน โอ้ย มาแล้วนะครับซุปเปอร์สตาร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ โอ้ยอีหลาก็เป็นตาหักแถว
เป็นคุณหมอได้ไหมนี่
คือดังดี
คุณหมอ
ดีมาก
สี่พันกว่าบาท
โอ้ยเขาซื้อ
สองอันนะ
เออ
เดียวไหน
พี่ซ่ามันบอกกันบ่ได้ยิน โอ้ยลำโพงเนาะ นี่บอกอีพ่อไปเบิ่งลำโพงมาให้ลูกอ่ะ
เขาไป
ก็กัน
ใส่แว่นตาแว่นหยัง
อันนี้ของการใช้
เจ้ามาจากอัน
น้องอุ๋งอิ๋ง น้องปันปันเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็พ่อลุงเวอร์เพชรบ้านแพงนะครับ
สี่พันกว่าบาทก็ซื้อดิ
พอซื้อแล้วเนาะ
จอช้าง
วันนี้เจอซูเปอร์สตาร์น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องปันปันเพชรบ้านแพงแล้วก็พ่อลุงเวอร์เพชรบ้านแพง
เตะปากมาเอิญพอลุงพอลุงมาดิ
อ่า
แก้วน้ำมา
นะตอนเด็กน้อย
แก้วน้ำ
อืม
ซ้อมเลยซ้อมเลย
มาอย่าบอกมันสิ
เออจริงๆแคลแคลพอไปซื้อมาให้แล้ว
อ่า
เพราะว่าอัน
นะครับ
แคลป๊อปพอไปเอามาให้แล้ว
อืม
เขาเขาว่าเขาว่าให้
เคลเคลปลอมอันถอดได้ว่าจ่าหรือว่าใส่เท้า
ใส่เลยใส่เลย
เลยปิดฤดูกาลเอาออกแค่เดียว
ใส่คือพี่เนี่ยนี่แบบเปิดออก
พอติดกับตาสั่งไปเลย
เอากาวตาสร้างติดแล้วกันกุหลาบปิดฤดูกาลเอาออก
ป้าศิลปินสาวหน่อยพี่นี่ ออนซ่อนครับพี่น้อง มากหน้าหลายตานะครับ
เอาไปเปลี่ยน
เบิ่งนะ มีแต่สวยๆหล่อๆนะครับ ศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงปีนี้มีแต่สวยๆหล่อๆโดยเฉพาะคนนี้นะครับ บักโตน
บักตน
บักโตนนี่สุดยอดกับเพื่อนเลยใส่ชุดเพชรหล้มมาเลย ฮะใส่ชุดเพชรล้มมาเนี่ย
ขาดเนื้อตา
ใส่ได้แต่ถุงเท้าล็อกแล้ว
ใส่เจ้าของดีกว่า เด็กหน่อยที่เป็นหุ่นซี่ได้ดีกว่า
เนาะ
เขาจอยโลกเขาออกกำลังกาย
จอยยังไงล่ะว่าละอ้วน
แม่ปีเอ้ยมันยืน
หน่อยลง
คอยมาเป็นสมห่อสีปาก
เนี่ยก็ใส่เนาะ
หน้าใส
อีหลี
หน้ากระใสธรรมดาล่ะ
อันนั้นมันอนิสา
เออ แต่ว่าซับอีหลาอุ้งอิงนี่ได้ได้ได้เครื่องเงี้ยในสาขาเดียว
โอ้
ว่าพูด
บูลี่
อนิสาเรามาจัดการเรา
คอยมาเป็นนักกล้ามเนาะ
เขาเป็นนักมวยไปว่า
เป็นเราแข่งกีฬาวัน อนุมัน
เมีย
อันนี้สามันบอมันบริวารเนี่ยมันแฉนมันแฉนนั้นตั้น
ตอนแรกว่าเป็นวิก
วงสองซ้อมตอนเย็นครับลั่นมื้อนี้ก็สิลั่นเต็มๆบนเวทีวงสอง
มาที่ไหน
ไว้ผม
มื้อแรงพุ่นล่ะประมาณสามทุ่มสองทุ่มสามทุ่ม
ปืนหรือเปล่าครับผมมีเสียงเลยเนาะวงว่านห้องเนี่ยมวนแห้งวันมวนแห้ง
เล่มมัน
เป็นโลกเป็นโลก
บ่ควรจะดีกว่าว่ากับอะไรกับผมไปห้ามเขากู
เนี่ยมันคือมาจะเขามา
เอาวาสิมาบัดนี้วาสิมาแต่งตัวน้ำเขาขับรถบ่ได้เป็นว่ามันบวม
เอาสนใจลงคลิปก่อน
เวลาอะไรลงคลิปลำลาเบิดประโยชน์กับบ่สนใจ
นี่เห็นบ่
งูหอดลา
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เจอวลีเด็ด
เอาเอามาที่เอา
เอออีกหลายเครื่องหนึ่ง
พ่อการชัยเจอวลีเด็ดเข้าแล้ว
เฉียดเรา
สิ้นแล้ว
ชินแล้วมันว่า
เฉียดเราให้ใจ
ขยันพูดเลย
ครับศิลปินหลายท่านก็มาถึงแล้วนะครับ ศิลปินจากสาวน้อยเพชรบ้านแพง ปีนี้ถ้าพี่น้องได้ฝากติดตาม ผลงานอลังการสร้างแน่นอนนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำทีมโดยอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงหนุ่มโจยมนินทร์นะครับ ฝากแฟนคลับทั้งช่องวนันนันทพงศ์ลำเพลิน Show Official นะครับแล้วก็แฟนคลับของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮ้าสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามผลงานทั้งสองวงนะครับแล้วก็วงของเฮ้าสาวน้อยลำเพลินโชว์จะเปิด เปิดม่านทำการแสดงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่จะถึงนี่แหละพี่น้องครับ แล้วก็ กลุ่มปิดนะครับ สามารถจองบัตรจองตั๋วได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับทางเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อพี่น้องเด้อวันที่ สามสิบเอ็ด นี้อย่าลืม มาให้กำลังแรงใจกันกันแล้วกันครับ
ลูก
โอ้ย
เอา
พี่บาท
นี่แหละคนสื่อเลยกูสื่อแล้วหวดช่วยเลย
ชูอีเบียมาหาใครจะคนบวชมันเกลียดแถบยา
ไอ้
เบีย
มันก็งามถั่ว
ใคร
สวยก็บ่ได้มีลูกสาวสวยห่วงเฮาปากแข็ง
จีห่วงยังกูเหยียบเหยียบขี้หัวกับมอซอยกู
ไปกินเลยมีความสุขแฮปปี้
เหยียบขี้หัวกอง
หากับมือเบิ่งตะกอนเลย
นะพ่อ เกือบไม่
ขี่ว่ากับมันเป็นมันเป็นคนใหม่ๆมันขี่แล้วใหม่ๆเห็นไหม
เกือบคู่ไม่บอก
แบบสดๆร้อนๆแล้ว
สี่สาม
อุ่นอยู่เลย
ขี่หัวควันออกห่วยห่วยห่วย
มันฉี่แล้วไม่ไหมตอนนั้น
ขี่ก่อนใหม่ๆ
เจ้าพวกซีมึงก่อนเนี่ย
อ๋อเป็นตอนมาเห็ดเพีย
มันเป็นเพียละก่อนมันออกมาน่ะ
อันนั้นเขาเอิ้นเบียร์แก้
เอาฝากไว้นะซ้ำนี่แหละพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับซุปเปอร์สตาร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มามาตุ่มมาหุ้มกันเรียบร้อยแล้วอีกจักหน้อยเพิ่นสิประชุมกันเนาะสำหรับพอนั่นก็สิฝากไว้ซ้ำนี้ก็แล้วกัน นันทพงศ์ลำเพลินโชว์สาวน้อยลำเพลินโชว์ลำเพลินโชว์ลำเพลินโชว์ฝากอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกัน ฝากกดติดตามฝากคอมเมนต์ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้ได้พบ ได้เจอตัวเป็นๆจริง ๆ ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ก็ได้ฝากเนื้อฝากตัวไปเรียบร้อยแล้ว ฝากแฟนคลับของน้องน้ำกันแล้วกันทุกผู้ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ
ไปละคะ